ขนมปัง 5 ก้อนและปลา 2 ตัว ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลสาบ มีเด็กชายชื่อโยนาอาศัยอยู่กับแม่ของเขา ทุกเช้าแม่ของโยนาจะอบขนมปังหอมกรุ่น และบางวันพ่อของเขาก็จะออกเรือไปหาปลาเพื่อเลี้ยงครอบครัว วันหนึ่ง ขณะที่โยนากำลังช่วยแม่อบขนมปัง เขาได้ยินเสียงผู้คนในหมู่บ้านคุยกันถึงชายผู้หนึ่งที่ทำสิ่งอัศจรรย์ เขาสามารถรักษาคนป่วยให้หายได้ เขาสอนเรื่องราวของพระเจ้าอย่างที่ไม่เคยมีใครพูดมาก่อน โยนารู้สึกตื่นเต้นและอยากไปฟังคำสอนของชายผู้นั้น เขารีบหยิบตะกร้าที่แม่เตรียมให้ ข้างในมีขนมปัง 5 ก้อนและปลา 2 ตัว เป็นอาหารกลางวันของเขา จงแบ่งปันเมื่อมีโอกาสนะลูก แม่กล่าวพร้อมลูบหัวโยนา โยนาเดินตามฝูงชนไปจนถึงเชิงเขา ที่นั่นมีผู้คนนับพันมารวมตัวกันเพื่อฟังคำสอนของชายผู้นั้น ชายผู้นี้คือพระเยซู เวลาผ่านไปจนพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ ผู้คนเริ่มหิว แต่ไม่มีใครนำอาหารมาเพียงพอให้ทุกคนได้กิน พวกเราจะให้อาหารคนเหล่านี้ได้อย่างไร ลูกศิษย์ของพระเยซูพากันกังวล หนึ่งในสาวกของพระเยซูชื่อแอนดรู กำลังเดินไปมาระหว่างฝูงชนเพื่อหาทางแก้ปัญหา เขากำลังมองหาคนที่อาจจะมีอาหารบ้าง ขณะที่เขาเดินสำรวจไปรอบๆ แอนดรูเหลือบไปเห็นเด็กชายคนหนึ่ง เด็กน้อย เจ้าพอจะมีอาหารบ้างไหม แอนดรูถามด้วยน้ำเสียงเมตตา โยนามองดูตะกร้าอาหารของตนเอง แม้มันจะดูน้อยนิดเมื่อเทียบกับผู้คนนับพัน แต่เขาก็นึกถึงคำพูดของแม่ จงแบ่งปันเมื่อมีโอกาส ข้าพเจ้ามีขนมปัง 5 ก้อนกับปลา 2 ตัวครับ โยนาตอบ มันอาจจะไม่พอสำหรับทุกคน แต่ข้าพเจ้ายินดีแบ่งปัน แอนดรูยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนกล่าวว่า พระเยซูสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากของเล็กๆ น้อยๆ ได้มาเถิด เรานำอาหารของเจ้าถวายแด่พระองค์กันเถิด แอนดรูพาโยนาไปหาพระเยซูและพูดว่าพระอาจารย์ เด็กชายผู้นี้มีขนมปัง 5 ก้อนกับปลา 2 ตัว แต่คงไม่พอสำหรับทุกคน พระเยซูมองโยนาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แล้วตรัสว่าจงให้พวกเขานั่งลง จากนั้นพระองค์ทรงรับขนมปังและปลาเงยหน้าขึ้นสู่สวรรค์และอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า ทันใดนั้นเอง ขนมปังและปลาก็เพิ่มพูนขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนพอสำหรับทุกคน เหล่าลูกศิษย์ช่วยแจกจ่ายอาหารออกไปจนผู้คนหลายพันคนได้กินอิ่มหนำ และเมื่อทุกคนกินเสร็จแล้วยังมีอาหารเหลือถึง 12 ตะกร้าเต็ม โยนาตกตะลึง เขามองตะกร้าเปล่าในมือของตนเองและเข้าใจแล้วว่าสิ่งเล็กน้อยที่แบ่งปันด้วยใจจริง สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ แอนดรูยิ้มและตบบ่าเด็กชายเบาๆ เจ้าทำได้ดีมาก เด็กน้อยพระเจ้าสามารถใช้เจ้าทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้เสมอตั้งแต่วันนั้นมา โยนาก็ไม่เคยลังเลที่จะช่วยเหลือหรือแบ่งปันให้ผู้อื่นอีกเลย รู้ไหมว่าเรื่องนี้สอนอะไรเรา พระเจ้าสามารถใช้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามีทำให้เกิดปาฏิหาริย์